ท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามขอได้โปรดทราบว่าเวลาพูดเวลานี้คุลังป่วยมากลิ้นแตกทั้งแผงพูดไม่ถนัดแต่ก็จําเป็นต้องพูดเพราะว่าเป็นการบันทึกความจําพิเศษทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า แต่ความจํำพิเศษในบรรดาท่านพุทธบริษัทคือมันพิเศษจริงๆเนื่องจากการป่วยไข้ไม่สบ,บายเป็นสําคัญเพราะว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบามสสี่ตอนกลางคืนกำลังนอนภาวนาอยู่เห็นหญิงสาวคนหนึ่งผิวขาวรูปร่างหน้าตาสวย เธอเดินยิ้มเข้ามาหาแต่ว่าเครื่องแต่งตัวของเธอผ้านุ่งเธอนุ่งผ้าไหมสีทองแล้วก็เสื้อสีไหมสีแดงจัดเธอยิ้มเข้ามาหาพเพราะด้วยความรู้สึกขึ้นก็ตกใจคิดว่าสภาพแบบนี้บรรดาท่านทั้งหลายท่านผู้รับฟังบางท่านอาจจะคิดว่า ชายหนุ่มถ้าหญิงสาวมหาก็มีโชคดีหรือว่าชายแก่หญิงสาวมหาก็มีโชคดีที่เรียกว่าควายแก่กิน้าอ่อนแต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นลักษณะของสีผ้าของเธอหน้าโกรนั่นคือผ้าสีแดงเพราะเป็นสัญญากันมอยู่ว่าถ้าหากว่าจะป่วยไข้ไม่สบายก็จะปรากฏสีแดงขึ้น ถ้าสีแดงเป็นชิ้นใหญ่ก็จะป่วยมากถ้าสีแดงเป็นชิ้นเล็กก็จะป่วยไม่มากคือไม่นานนักถ้าสีแดงแดงจัดจะมีการป่วยจะหนักมากถ้าสีแดงเป็นแดงสีเลือดหมูก็ป่วยน้อยอย่างนี้เป็นต้นในเมื่อไพ้ปรากฏภาพอย่างนั้นก็นมีความรู้สึกว่าคราวนี้เราต้องป่วยอาการป่วยคราวนี้ต้องน่ากลัวมาก เพราะว่าเสื้อของเธอแดงจัดถ้าเดินเข้ามาใกล้แต่ก็ว่าตัดสินใจคือว่าขึ้นชอวความเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาเราอยู่นี่เราอยู่เพื่อพระพุทธศาสนาในเมื่อมันจะเป็นยังไงก็เป็นไปขออย่างเดียวถ้าได้มีโอกาสสอนธรรมะของ,องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เป็นการสอนพระเพื่ที่เรียกว่าไม่มีค่าจ้างรางวัลใครจะให้หรือไม่ให้ก็เป็นเรื่องของขผู้ให้แต่หน้าที่ของเราก็มีหน้าที่สอนแต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทไอ้เรื่องนี้มันเป็นของธรรมดาเรื่อยมาป่วยเรื่อยมาเครียดจัดแต่ว่าคราวนี้หนักกว่าทุกคราวจึงจําเป็นต้องบันทึกและเป็นของแปลก นั่นคือว่ามาถึงวันที่22สิงหาคม2534ก็เริ่มเป็นไข้หวัดพร้อมกับอาการเหนื่อยถ้าการปวดทีรสะเกิดขึ้นเป็นไข้หวัดด้วยและปวดทีรสะด้วยตามทรรมดาเป็นไข้หวัดไม่ค่อยจะป,ปวดทีรสะแล้วก็มีอาการมึนงง,งเป็นกรณีพิเศษ ขาก็ยกไปขึ้นไอ้ขานี่ประเดี๋ยวก็บวมข้างซ้ายประเดี๋ยวก็บวมขวามันบวมกันมปตลอดเวลาเป็นเวลาเดือนเสรี่ขาบวมบางทีก็บวมทั้งสองขาบวมจนใส่รองเท้าไม่ได้บางทีก็เปลี่ยนเป็นบวมขาซ้ายบ้างบวมขาขวาบ้างแล้วก็เมื่อวันที่ดิบยี่สิบสองยี่ิบสามบวมทั้งตัวหน้าก็บวมด้วยก็มีความหนักใจอยู่หน่อยหนึ่ง ว่าการป่วยเขานี่หนักใจมากเมื่อพอที่23ตอนเช้าหมอสุธรรมแห่งโรงพยาบาลแม่ระเด็กที่วัดท่าสงก็มาเช็คร่างกายความจริงไม่นัดกับเธอแต่หมอคนนี้มีความห่วงใหญ่มากถ้าป่วยไข้ไม่สบายก็ต้องพบหมอสุธรรมทุกอย่างที่ไม่เกินความสามารถหมอจะต้องทำาถ้าถึงอยู่ใกล้ ได้เป็นการหนึ่งถ้าหมอจรูนสั่งมาอย่างไงหมอทุ่มทำตามตา,า,ามนั้นเธอก็มาเช็คความดันโลหิตตามกฎโดยความดันโลหิตในวันนั้นตอนเช้าร้อยหกสิบตามธรรมดาความดันโลหิตจะมีขนาดหนึ่งร้อยบ้างร้อยสิบบ้างร้อยยี่สิบบ้างถึงร้อยสามสิบเป็นพิเศษเป็นอย่างสูงสุดเพราะนั้นความดันร้อยหกสิบ หมอบอกว่าความดันสูงไปหน่อยต่อมาอาการทางกายก็เครียดหนักพูดไม่ออกลิ้งแข็งเวลาจะสอนกรรมฐานก็พูดไม่รู้เรื่องก็มีความหนักใจอาการไข้ก็มากขึ้นอาการปวดท้อทิศก็มากขึ้นถึงเมื่อวันที่ยี่สิบห้าก็ตัดสินใจ ที่ว่าการทางร่างกายของเรานี่มันไม่ดีจริงๆเพราะการป่วยไข้มันสบายมันเป็นของปกติธรรมดาแต่ว่ามันเกินวิสัยเกินไปคือป่วยเสียทุกวันถ้าเรายังจะอยู่แบบนี้อีกอาการป่วยแบบนี้ก็ยังมีตลอดไปถ้าหากว่าเราตายจากความเป็นคนแล้วเราจะไปไหน ไปดูเทวดาไปดูนางฟ้าไปดูพรหมไปดูพระหลานท่านมีความสุขไม่มีใครมีความทุกข์มีแต่ความสุขด้วยกันทุกคนสำหรับเราใครๆเขาก็นิยมว่าดีคนนั้นก็ว่าดีคนนี้ก็ว่าด,าดีแต่ความจริงนี่มันไม่ได้ดีเลยอาการทางท้องก็อ่นก็เสียดทายุจาระก็ไม่ออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิอุจาระอยู่ก้อนหนึ่งไม่ค้างมาเป็นปี มันแข็งมากอุจาระที่ออกมาไ,ได้ต้องหลีวอุจาระก้อน,นี้ออกไปมันค้างอยู่ในลาไส้แต่มันก็เพิ่งมันจะสลายตัวเมื่อเดิอนมิถุนาย,ยนที่จันทุเทอที่บ้านของคุณสมบ,บูรณ์คุณวันดี่อมเภอท่ออาใหม่จังหวัดจันทบุรีบางสะท,ท้อนมันสลายตัวเขานั้นปรากฏซส้วมกือบครึ่งโถ แต่ว่าต่อมาไม่ช้าไม่นานมันก็ก่อตัวไปในเมื่อก่อก็ก่อตัวไหมันก่กอตัว,ด,ตวด้เร็วมากมันก็เบียดเสียดลาไส้คับลําไส้ไอ้อาหารที่กินเข้าไปก็ถ่ายไม่ออกเลาจะถ่ายก็ต้องแทรกเจาก้าีนออกไปมันแสนจะลาบากยากเข็นคืนหนึ่งต้องเดินเข้าส้วมสี่ห้าครั้งอ,ออกทีละหน่อยทีละหน่อยทรมานมาเป็นปี พอมาถึงวันที่2 5สิบงหาคมสอง4ารอยสเวลากลางคืนก็มาพิจารณาตัวเองว่าเราควรจะอยู่หรือเราควรจะไปแต่ความจริงตามที่พระท่านบอกว่ายังไม่ควรจะไปบอกไว้ตั้งปีพศสอง0เอาไว้พูดกันทีหลังก็มากใ็กใจว่า การอยู่ของเราถ้าอยู่อย่างนี้มันเป็นการทระมานที่เกินสมควรอายุจริงๆของเราก็ไม่ถึงเท่านี้ถ้าเราตายไปนานแล้วเราจะมีความสุขมากถ้าตายตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเราก็เป็นพรหมตายตั้งแต่สมัยอายุพระเป็นพระอย่างน้อยๆอยุน้อยๆอยก็เป็นพรหมเข้าไปเที่ยวพรหมโยเสมอถ้าตายระหว่างนี้ ในช่วงหลังนี้เราก็จะมีความสุขกว่าผมก็มานั่งนึกในใจว่าจะตายดีถ้าจะอยู่ดีจึงไปหาพระท่านพระท่านก็บอกว่าช่วยฉันก่อนทุกอย่างมันยังไม่เสร็จขอให้ช่วยให้เสร็จซะก่อนอีกประการหนึ่งบัญชีของวัดยังไม่เรียบร้อย อาการในสองบัญชีของโรงเรียนยังไม่เรียบร้อยเขาจะยุ่งเรื่องการเงินเขเลยบอกว่าบัญชีเงินฝากทุกอย่างสําหรับไัดก็ดีร้อโรงเรียนก็ดีแต่ถ้าเล่มบอกไว้ชัดว่าเงินประเภทนี้ใช้อะไรใช้เฉพาะดอกผลหรือว่าใช้ต้นด้วยเป็นเงินประเภทไหนเป็นเงินที่มีไว้เพื่อพระก็ดีรือไม่มีเงินไว้เพื่อพรุวงไว้ก็ดีโลงไฟฟ้าก็ดี หรือเป็นเงินที่บรรดาญาโยามพุทธบริษัททำบุญมาแต่ยังสร้างไม่ทันฝากไว้เล่มหนึ่งจึงหากบอกไว้ชัดว่าทำอะไรบ้างเรื่องวุ่นไวายไม่มีท่านก็บอกว่าขอให้ช่วยกันก่อนให้วัดบรรเสร็จก่อนให้พูดกันใหม่แต่ว่าฉันขอยืนความเดิมความเดิมของท่านบรรดาแต่พุทธบริษัท ก็จะไม่ขอกล่าวใน,นที่นี้ความเดิมเป็นยังไงฉันขอยืนความเดิมก็ลาท่านกลับมาก็มานั่งตัดสินใจคิดว่าขึ้นที่ว่าทุกขเวทนาไม่ครอบงำรมมากเลยเกินหนักเกินก็ที่จะทนต่อไปถ้าเราหาทางแก้ไขไม่ได้ก็ขออยู่แค่สิ้นพศสองพ ขึ้นต้นปีพศ .2555 ขอตายแต่การตายของเราจะตายแบบไหนก็ตามถ้าตายอย่างปกติที่เขาตายกันไม่ได้เราก็จะาตายแบบพระโคติกะแต่คงไม่เชื่อขอตายวิธีตายอย่างอื่นมีทั้งไปแต่ว่าการตายเหมือนกันคือทำให้ร่างกายมันตายเสีย จิตใจของเราจะได้ไประโยชน์ที่เป็นสุขคัดตัดสินใจแบบนี้แล้วก็ออกจากร่างกายไปสวรรค์ชั้นดาวถึงสเิวโลกไปที่เทวสภาเนี่ยมันพูดเราคิดไม่เคยออกบนดายญาจโจตโยมบริษัทไปที่เทวสภาเวลาทั้งกระราโกเทวดากระผมไปชุมกันทั้งหมด ท่านมาประชุมกันหมดเทวดาก,ดกด็ดีพระมัดดินนางฟ้าทั้งหมดเหมือนกับท่านรู้เรื่องพอเข้าไปถึงเข้าไปกราบท่านผู้มีคนซึ่งอาการแบบนี้ทําทุกวันเพื่อกราบท่านผู้มีพระุณทุกท่านทั้งหมดแล้วก็นั่งลงในสถานที่ท่านจัดไว้กราบเรียนท่านบอกว่าหลังจากนี้ต่อไป อาการของร่างกายทางท้องก็ดีอาการบวมของร่างกายก็ดีความดันต่างๆก็ดีความเป็นไข้กีทั้งหมดที่มันทุกขท์ทรมานอยู่โดยเฉพาะอย่างนี้อาการทางท้องหรือทางทางเสียงพูดถ้าบัญยังเทอรมานแบบนี้ต่อไปก็ขอลาทุกท่าน จะขออยู่เป็นมนุษย์แค่สิ้นปีพศ .2534 เมื่อขึ้นต้นปีพศ .2535 าาขอลาจากความเป็นมนุษย์ก็อ่นไปถามโยมท่านโยมเล็กเพราะว่าถ้าหากว่าจะมาใส่ที่เดาดึงอยู่ได้ไหมสักโซ่คราวจึงกว่าจะไปถึงจุดสูงสุดคือนิพพาน ท่านบอกไม่ได้คุณบ้านใครก็บ้านมันบ้านของใครก็บ้านของมันคุณจะมาสายฉันไม่ได้ถ้าคุณจะตายจริงคุณต้องไปบ้านคุณไม่ใช่บ้านฉัน mm. ก็เป็นนั้นว่า mm. เมื่อท่านบอกอย่างนั้นกลยบอกตกลงท่าน,นก็ขอไปบ้านที่เพิ่งอยู่บ้านที่มีอยู่บ้านมีอยู่แล้วไม่หนักใจ ทันี้เวลานั้นท่านสามบดีผมท่านก็นถามว่าคุณตัดสินใจจริงๆหรือบอกฉันก็เป็นพ่อคุณมาในการก่อนนะฉันก็ยังตามรักษาคุณอยู่ทุกอย่างถ้าไม่เกินวิสัยฉันช่วยได้ฉันช่วยทุกอย่างอยู่แล้วก็เลยบอกว่าโยมอาการทางร่างกายแบบนี้มันไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ ทำอะไรก็ไม่สะดวกมันลำบากคนทุกคนที่เขามีความเกี่ยวเนื่องหมอตั้งหลายหมอ,อยังหมอจรูนนี่หมออะไรหมอหญิงไม่เคียไม่ออกแล้วเมียหมอจะรูนแสงโสมสองคนนี่ถ้ามากรุงเทพเธอก็ต้องมานั่งคอยตั้งแต่ห้าสี่ทุม่มห้าทุ่มบางทีกับบ้านในห้าทุม่มพอฉีดยานอนหลับให้ให้น้ำเกลือ บางทีหนักเขาริงก็ต้องเรียกมาที่วัด่าสงถ้าคนที่ใกล้ชิดมากที่สุดต้องพยาบาลหนักสุดก็คือพรนุชคึ้นพรนุชคึนของดีนี่เป็นตัวแทนเขาหมอหมอให้ยาอะไรสั่งงานไว้เธอไม่หน้าที่ปฏิบัติการล้างท้องก็คืองานโรงเรียนเธอก็ต้องทํางานวัดงานภายในก็ต้องทําหนักที่สุดจะต้องพร้อมลงพร้อมหลงก็คิดว่า ถ้าคนนี้ทำงานไม่ไหวแล้วใครจะพยาบาลคนพูดนะมีถมไปแต่ว่าคนทำจริงๆมันไม่ค่อยจะมีตอนี้บางคนก็บอกไว้เป็นไรผมทำได้ฉันทำได้แต่นั่นเขาพูดเขาไม่ได้ทำเวลานี้ที่ทำจริงๆที่พยาบาลใกล้จริงๆมีคนเดียว แล้วก็พร้อมลงทุกวันงานก็หนักงานโรงเรียนก็หนักงานควบคุมเด็กก็หนักงานเลี้ยงหมาก,ก็หนักไอ้หมาก็มีเยอะเดี๋ยวก็ต้องพาไปหามหมอเดี๋ยวก็ต้องพาไปหามหมอเดี๋ยวหมอตัวนั้นไม่สบายเดี๋ยวหมาตัวนี้ป่วยยังจะมาพระแก่ป่วยอีกถ้าแก่ป่วยที่ก็หนักมากหน้าที่ล้างท้อเป็นหน้าที่ของเธอและการจัดยาเป็นหน้าที่ของเธอตามคําสั่งของหมอ ้าไอ้าไม่สบายหนักหมอที่รับฉากหนักก็คือหมอจรุณหมอจรุนรับโทรศัพท์ตึกตึกดินเดนหมอหญิงก็ด้วยกันของสองตาสองตาใหญ่รับหน้าที่ปฏิบัติสั่งยาบ้างแล้วก็มีหมอพิเศษกจบาัญ,ญาที่ยุดยายอีกที่กรุงเทพก็ยังมีหมอหมอมนตรีหมอวัฒนะ ถากิบอกอหมอชน,นะหมอโปะชื่อจริงที่ไรไม่รู้แกไม่ได้ทั้งหมดที่ก็วุ่นวายไปตามๆกันแต่ว่าบรรดาท่านหลายทั้งเทวดาทั้งนางฟ้าทั้งพรหมท่านนั่งไปช่วขณะหนึ่งเวลาได้ปรากฏว่าท่านสามดีพรหมท่านพูดขึ้นมามีทางช่วย คนอย่าเพิ่งตัดสินใจตามนั้นนะฉันจะหาทางช่วยก่อนถ้าพ่อช่วยไม่ได้พ่อตามใจลูกทุกอย่างพ่อไม่เคยขัดใจลกูกแต่คราวนี้ขอภัยเถอะขอสักครั้งหนึ่งยับยั้งไว้ก่อนว่าไอเดอนมกาานะ่ยอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งคิดตายเลยบอกกันว่ามกาุาหรือไม่ใช่มกราไม่สําคัญ อาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งกุจาระที่แข็งขวางนํำไส้เป็นประจำถ้าอันนี้ไม่ออกความสศกจะไม่มีในอาการป่วยนักจริงมันมีจุดนี้จุดเดียวที่มีความสำคัญยาอะไรก็ช่วยไม่ได้ใครเขาว่ายาอะไรดีก็ช่วยไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ด้านเสมหะ ด้านเาสนหาก็อาศัยหมอวิเชษให้ยามาใช้เว่ายาเจาะสมองให้เสนหามันไหลออกมาก,ก็ทิ้งไปที่อาจเจียนเป็นเสนหากมีการห่างไปมากเกือบจะไม่มีผ่อนไปไแล้วต่ทางท้องน,นี่ไม่มีใครสามารถจะแก้ได้อาการผ่อนคลายก็มีม,มันอืดมันเสียดมันปวดอยู่เสมอเวลานี้หนักจริงๆก็ทั้งพูดไม่ชัด ขณะนี่ที่พูดอยู่นี่ก็ลิ้นแตกยังรู้สึกเสียงดีกว่าทุกวันที่ผ่านมาบางทีพระเทวดาท่านจะช่วยไม่งั้นท่านผู้ฟังจะฟังไม่รู้เรื่อง <S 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 ก็เป็นว่าถ้าอาการอย่างนี้ไม่ผ่อนคลายไปจะรอถึงวันสิ้นปีถ้าวันสิ้นปีไปถึงวันรุ่งขึ้นปีใหม่นั่นคือวันตายของร่างกายจะไม่คอยอยู่เพราะตา ตามสิทธิจริงๆสามารถจะไปได้แต่ว่าพระท่นานไม่ให้ไปถ้าบอกว่าไม่เป็นไรคุณฉันจะหาทางช่วยและต้องช่วยให้ได้ก็เวลาแท่งกลับพอแท้งกลับมาแล้วก็ปรากฏมาเจดลงสองลงนั่งคอยอยู่คือลงพุทธกระทนหลงใหญ่ท่านก็เปิดบัญชีขึ้นมาลงใหญ่เปิดบัญชีพกคุณ ไอ้เรื่องต่างๆนะมันควรจะระง,งับไปได้แล้วนะมันมีแต่เส้นสีทองหนาตลอดไปต้าใหญ่ขึ้นทุกวันใหญ่เรื่อยไปใหญ่จนกรั้งใหญ่มากสําหรับเส้นสีดําสีแดงเนี่มันก็จางลงแล้วส็ลุงมันจางอะไรเวลานี่มันเป็นทั้งไข้หวัดเป็นทั้งความดันทั้งท้องก็อืดเสียดไอ้ี้ก่อนนั้นมันก็ไม่ออกชั้นก็มองเห็นยาอะไรก็ทําไม่ได้ อย่างนี้ถ้ามันยังไม่ตายมันก็ทรมานแบบนี้นี่พูดไม่ชัดนะนลุงนะเวลาสอนกรรมฐานในภรรษาในโรงสอนกรรมฐานตั้งใจว่าจะสอนเรื่อยไปทั้งไม่ต้องออกภรรษาถ้าอยู่แต่ก็พูดไม่ชัดคนฟังไม่ชัดในเมื่ออาการทางร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้จะเอามันไว้ทําไมจะเกาะร่างกายมันเพื่อประโยชน์อะไรในเมื่อชั้นมันใช้มันไม่ได้ก็เลิกใช้มัน คำว่าตายมันอยู่ที่ร่างกายไม่ใช่จิตใจแต่บ้านมีที่อยู่ถ้าเราจะสงเคราะห์คนก็ไม่ยากถ้าว่าคนใดเขาต้องการสงเคราะห์เราก็มาสงเคราะห์ถ้าจิตใจของเขาดีในขณะนั้นในขั้นอุปจารสมาธิเขาก็เห็นเราได้เราก็สอนเขาได้ไม่ต้องลำบากร่างกายนี้ไม่ต้องลำบ,บ,บ,บากคนอืน่นลงสองลงแทนก็หนึ่ง ท่านถามว่าพระท่านว่อย่างไงก็เรียนลุงสองลุงบอกว่าพระทำไม่พูดพระจะเงียบลุงก็เลยบอกว่าคุณเวลานี้มันหกทุ่มเศรแล้วนะคุณพักผ่อนนอนได้สิเคยบอก่ลุงไม่เป็นไรเรื่องนอน,นอนนอนกันแน่แต่ว่ามันจะหลับหรือไม่หลับนี่เรื่อง,งา่างตาหัดแล้วลุงทั้งสองก็จะหลับทั้งก็กกบอกว่าคุณ ผมขอร้องว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจตายอย่าเพิ่งไปจากร่างกายคนที่ยังต้องการคุณยังมีอยู่แต่คนที่หวังจะสงเคราะห์คุณยังมีอยู่ใครถามว่าให้การสงเคราะห์มีประโยชน์อะไรเมื่อทุกเวทนามีอย่างนี้ถ้าบอกเอาอยางงี้ก็แล้วกันให้ลูกหลานเขามีกำลังใจ คือพระผู้ใหญ่ท่านพร้อมในการสงเคราะห์ก็มีสมเด็จพระตัคโสาจารย์วัสสยาเก็สมเด็จพระทายาทวัสสเกตสององค์นี้เป็นกำลังสําคัญกําลังให้ความเมตตาแล้วก็มีหลายหลายองค์อีกเยอะถ้าพ,พู้หลผู้ใหญ่ให้การสงเคราะห์คนจะหนีการสงเคราะห์ท่านไปยังไงก็บอกไปได้นหนีแล้วยันหนีทุกขเวทนาท่านบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ผมขอร้องไว้ก่อนเคยบอกว่าลงเอางี้ก็แล้วกันถ้าการดีขึ้นไม่ต้องขออยู่อยู่ไม่จํากัดปีไม่จํากัดเวลาเสียงท่าตนบอกว่าตามกําหนดที่ไว้กําหนดไว้ให้บอกว่าครับถ้าทุกขเวทนาคลายตัวผมอยู่ตามนั้นถ้าเลยกว่านั้นก็ได้ถ้าทุกขเวทนาไม่คลายตัว ผมขอตามเวลาที่ผมตั้งใจไว้สิ่งใดถ้าต้องตั้งใจแล้วจะไม่ยอมถอนความตั้งใจเด็ดขาดพระท่างก่นหน่งหลังจากนั้นก็น,นอนพอนนอนลงไปคิดว่าทางท้องเต้าคลายตัวเข้ามามากจากมันชาตรีน้ำมันชาตรีนี่ช่วยมาก จนคิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องล้างทองแต่อยู่ๆเจ้าสีแดงก็โผลกมาน้ำมันชาติถอยหลังมันจับก้อนแข็งทันทีท้องอืดเสียดเสียดทั้งวันจะพูดกับบรรดาษพุะต,ต,ตบริษัทที่มาก็ต้องทนพูดไม่ใชอดทนมันทนอดแต่ในที่สุด ก็มีการความดันสูงเกิดขึ้นไอ้ความดันสูงเกิดขึ้นน่ยมันเชื่อไม่ได้ว่าจะตายหรือไม่ตายดีไม่ดีมันไม่ตายแต่เป็นอัมภาตมันก็ยุ่งของอื่นเขาในคนที่พยาบาลก็หนักที่สุดคนที่หนักจริงๆเวลานี้คือพอนดคนคืนลงดีเธอก็เป็นผู้หญิงถ้าก็มีความจำเป็นต้องใช้ทั้งนี้เพราะอะไรก็คนอื่นอย่างพระท่านสนใจไม่กันท่านสนใจแต่ฟัง แล้วท่าก็อยู่พอเดียวเดๆเท่าพอโน้ก็มาจะอยู่ด้วยเป็นประจำเขาให้ยาแล้วเขาก็กลับถ้ามีความจะเป็นก็ต้องเธอสัพท์แจ้งเธอให้จัดยาบางทีก็ลุกไม่ขึ้นไอ้เธอก็ผอมงานก็หนักกลางคือก็นอนดึกงานเขารงเรียนก็ต้องทํางานภายในก็ต้องทา ในการทรมานคนแบบนี้ไม่ใช่ของโก้ให้บอกลงุงบอกเอางี้ก็แล้วกันลงนะถ้าหากว่าอาการต่างๆไม่คลายตัวฉันตายท่านบอกพระขอร้องแล้วบอกขอตามใจพระถ้าพระขอร้องแล้วพระต้องให้อาการคลายตัวลงถ้าทุกอย่างไม่คลายตัวลงขอตายแน่ๆไม่เกินวันที่3มกราคม2 5้5 ท้าทานมว่าตรงท้าเป็นวันดีรือพอเป็นวันดีที่จะไปนิพพานวันไหนไปนิพพานวันนั้นเป็นวันที่ดีที่สุดไม่ต้องดูไม่ไม่ต้องดูโหละเลิกเลิกยามเป็นอันว่าลุงท่านก็รู้จักวิสัยดือ้อพระท่านก็รู้ยี่ห้อดือ้อผมก็รู้ดือ้อใครก็รู้อะไรดือ้อไใครก็รู้บันดื้อมากี่แสนชาติแล้ว แต่ความจริงก็ดือ้อย่างมีเหตุมีผลไองานที่ทํามันต้องพูดมันต้องเดินทางนี่เดินทางคราวไรท้องผูกเครียดถ่ายไปออกถ้าพูดหนัหนกๆเข้าแม้แต่บันทึกเสียงท้องผูกไขไม่ออกเออเสียดไองานที่ต้องทําสอนพระศานสนามันต้องพูดแล้มันก็ต้องเดินทาง ถ้าก็โรคมันขวางเราสองทางแล้วจะอยู่เพื่ออะไรก็เป็นนวดหลงกลับก็นอนพอนอนลงไปก็นึกในใจว่าคาถาบทหนึ่งที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ว่าคาถาบทนี้ถ้าทำนำมนตและรักษาได้ทุกโรคนั่นคือทุกขาทุกขังพุ้ปฏิตังทำได้สามิ ก็นึกในใจว่าถ้ากระถาบทนี้ถ้ารักษาตัวเราเองไม่หายจะไปรักษาใครในเมื่อท่านให้เราเราก็จะลองรักษาตัวดูถ้ากระถาบทนี้ให้รักษาเราไม่หายก็จะไม่เกิดประโยชน์กับใครก็พอดีคนสมิทธ์พระทีว่าสุธิสุตราเธอรักษาปัญญาเธอให้พัญญาเธอภาวนากรถาบทนี้ใช้มิตหมออตแต เธอหายปวดจะร่างกายหลายปวดแปลสิจิ์ก็นอนภาวนาคาถาวันนี้เป็นฌานคิดว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปการภาวนาทุกอย่างจะใช้คาถาบทนี้เรื่อยไปจนกว่าโรคจะหายแทนคำว่าพุทโธสมารรหังแทนทุกอย่างที่ใช้เว้นไว้แต่บางกรณีบางขณะเราจะไปสวรรค์เราจะไปพุทธโลกเราจะไปนิพพาน ตอนนั้นอีเรื่องนหนะกะถ้าอยู่ปกติจะภาวนาว่าจะภาวนาวา่าทุกขาทุกขังสุปฏิทิตังสมชึกฌามิว่าเรื่อยๆตามสวาบายก็เริ่มภาวนาเริ่มภาวนาอารมณ์ก็เริ่มเป็นสุอรบรันดาทานพุทธบริสัทธ์เริ่มสุแล้วก็เลิกกันดีกว่าไหมเพราะอะไรเพราะเวลามันเหลือไม่ถึงครึ่งน,น,น,นาทีขอลากระเดียวฟังใหม่ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบ,นบ,นบ,นบนูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี